สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้เราจะคุยกันเรื่องแร่ที่กำลังทำให้โลกสั่นสะเทือน แร่ที่ทำให้มหาอำนาจต้องลงนามแข่งกันเหมือนแย่งน้ำในทะเลทราย ชื่อของมันคือแร่แรร์เอิร์ธกลุ่มธาตุ 17 ชนิด ที่ใครคุมได้ คนนั้นคุมอนาคต หลายคนอาจคิดว่ามันก็แค่หิน แต่ไม่ครับ มันคือหัวใจของเทคโนโลยีที่อยู่ในมือคุณตอนนี้ มือถือที่กำลังฟัง Podcast อยู่ มีแร่แรร์เอิร์ธอยู่ข้างใน รถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งเงียบแต่แรงจัด ใช้แม่เหล็กถาวรที่สร้างจากมัน กังหันลมที่ปั่นไฟกลางทะเลหมุนได้เพราะโลหะพิเศษพวกนี้ แม้แต่ระบบเรดาร์ของเครื่องบินรบ ก็ต้องพึ่งพาธาตุแร่เอิร์ธทั้งนั้น โลกเรากำลังจะเปลี่ยนจากยุคน้ำมันสู่ยุคแร่ น้ำมันเคยเป็นพลังของศตวรรษที่ 20 แต่แร่แรร์เอิร์ธคือพลังของศตวรรษที่ 21 ใครคุมได้ คนนั้นไม่ต้องยิงปืนก็สามารถคุมโลกทั้งใบได้ ตอนนี้จีนผลิตแร่แรร์เอิร์ธกว่า 80%ของโลก อเมริกาจึงเริ่มกลัว เพราะถ้าจีนปิดประตูส่งออก โลกจะหยุดหมุนทันที ล่าสุดสหรัฐรีบลงนามข้อตกลงกับ 4 ประเทศในอาเซียน เพื่อสร้างแนวป้องกันใหม่ในภูมิภาคนี้ และรู้ไหมครับ หนึ่งในประเทศที่อยู่ในสายตาก็คือประเทศไทยนี่แหละ ประเทศไทยเรามีแร่แรร์เอิร์ธกระจายอยู่แนวตะวันตก ตั้งแต่เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลงมาถึงสุราษฎร์ 10 จังหวัดที่ซ่อนพลังของอนาคตไว้ใต้ดิน แถมพื้นที่ถึงร้อยละ 19 ของประเทศ มีทรัพยากรแร่มากกว่า 40 ชนิด ตั้งแต่เกลือหินยันโลหะหายาก นี่คือขุมทรัพย์ที่เรายังไม่รู้จักดีพอ และโลกกำลังหันมามองมันอย่างหิวกระหาย คำถามคือ ไทยพร้อมจะเป็นเจ้าของแร่ หรือจะเป็นเหยื่อของเกม ประวัติศาสตร์บอกเราชัด เมื่อทรัพยากรมีค่า มหาอำนาจจะเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นคือข้อตกลงที่อาจพรากอำนาจจากมือเรา นี่คือเหตุผลที่เราต้องเข้าใจว่าแรร์เอิร์ธไม่ใช่เรื่องของหิน แต่มันคือเรื่องของเอกราช เศรษฐกิจ และความมั่นคงแห่งชาติ ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่โลกจริงตอนนี้กำลังเดินเข้าสู่สงครามโลหะ สงครามที่ไม่ใช่ระเบิดและกระสุน แต่คือสงครามของเหมืองแร่ สิทธิบัตร และ supply chain ใครคุมวัตถุดิบได้ก็สามารถบังคับให้โลกต้องฟัง แล้วเราคนไทยล่ะ จะอยู่ตรงไหนในเกมนี้ เราจะขายแร่ถูกๆให้ต่างชาติ แล้วซื้อเทคโนโลยีแพงๆกลับมาหรือไม่ หรือเราจะกล้าสร้างห่วงโซ่การผลิตของเราเอง ตั้งแต่เหมืองจนถึงโรงงานแบตเตอรี่ เครื่องยนต์ไฟฟ้า และระบบป้องกันประเทศ คำตอบอยู่ที่ความกล้าและการมองไกล เพราะในศตวรรษนี้ แผ่นดินที่มีแร่คือแผ่นดินที่มีพลัง แต่แผ่นดินที่รู้จักใช้แร่อย่างมีสติ คือแผ่นดินที่จะอยู่รอด นี่คือเหตุผลที่โลกเริ่มมองไทยใหม่นะครับ ไม่ใช่แค่ดินแดนท่องเที่ยว แต่คืออู่พลังงานอนาคตที่รอวันตื่น และวันนั้นถ้าเราพร้อม ไทยจะไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไป ตอนหน้าผมจะพาไปดูว่าทำไมจีนถึงถือกุญแจของโลกทั้งใบ และทำไมอเมริกาถึงเริ่มยอมจับมือกับอาเซียนแบบเร่งด่วน เพราะสงครามแร่เอิร์ธมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
ตอนที่แล้วเราพูดถึงแร่แรร์เอิร์ธแร่ที่ใครคุมได้คนนั้นคุมอนาคต วันนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมโลกกำลังร้อนแรงเพราะจีน และทำไมสหรัฐถึงรีบวิ่งเข้าหาอาเซียน เหมือนคนเจอแหล่งน้ำในทะเลทราย ใช่ครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจธรรมดา แต่มันคือสงครามทรัพยากรแห่งศตวรรษ สงครามที่ไม่ได้ยิงกระสุน แต่วัดกันด้วยก้อนแร่และห่วงโซ่อุปทาน ย้อนกลับไปไม่กี่ปี จีนเริ่มควบคุมการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธโดยอ้างเหตุผลด้านสิ่งแวดล้อมและความมั่นคง แต่คนทั้งโลกรู้ดีว่านี่คือหมากเกมยุทธศาสตร์ เพราะแร่เอิร์ธคือส่วนประกอบหลักของเทคโนโลยีอเมริกันแทบทั้งหมด ตั้งแต่ iPhone จนถึง F-35 เมื่อจีนปิดวาล์วโลกก็เริ่มหนาว จีนไม่ต้องยิงขีปนาวุธแม้แต่ลูกเดียว แค่ประกาศจำกัดการส่งออก หุ้นเทคโนโลยีอเมริกันก็สั่นสะเทือน บริษัทพลังงานสะอาดทั่วโลกถึงกับชะงัก เนี่ยแหละคือพลังของแร่ที่มองไม่เห็น แต่สั่งให้โลกหยุดได้ ในเวลาเดียวกันสหรัฐรู้ว่าถ้ายังพึ่งจีน โลกตะวันตกจะไม่เหลือทางรอด จึงรีบเดินหน้าข้อตกลงใหม่กับ 4 ประเทศในอาเซียน เพื่อเปิดเส้นทางใหม่ของการผลิตและขุดแร่แรร์เอิร์ธโดยมีไทย มาเลเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์อยู่ในรายชื่อประเทศเป้าหมาย เพราะอะไร เพราะภูมิภาคนี้คือทางเลือกเดียวที่ยังปลอดภัยจากอิทธิพลจีน และเพราะใต้ผืนดินของอาเซียนเต็มไปด้วยโลหะอนาคต จากทองคำขาวถึงนีโอดิเมียม จากลิเธียมถึงแร่เอิร์ธมันคือขุมพลังของยุค AI และพลังงานสะอาด สหรัฐไม่ได้แค่ต้องการแร่ แต่ต้องการอิทธิพลทางเศรษฐกิจใหม่ในภูมิภาคนี้ นี่คือการกลับมาเล่นหมากในอาเซียนอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปเกือบ2ทศวรรษ และประเทศไทยอยู่ตรงกลางของกระดานหมากนี้พอดี ลองคิดดูนะครับ จีนครองด้านเหนือ สหรัฐลงมาจากตะวันตก อาเซียนคือสมรภูมิที่ทั้งสองฝ่ายต้องช่วงชิง ใครชนะที่นี่จะคุมทั้ง supply chain ของโลกในอีก 30 ปีข้างหน้า แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการแข่งขันของมหาอำนาจ คือความไม่พร้อมของประเทศเล็ก เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเกมนี้ เราจะถูกดึงเข้าไปในข้อตกลงที่ฟังดูดี แต่แลกด้วยอธิปไตยทางทรัพยากร สหรัฐเริ่มสร้างพันธมิตรด้านแร่เมื่อที่เคยสร้างนาโต้ด้านทหาร จีนเองก็ตอบโต้ด้วยการลงทุนในเหมืองทั่วอาเซียน ทั้งสองฝั่งกำลังแย่งกันขุดหัวใจของอนาคตใต้ดินของเรา และประเทศไทยกำลังถูกจับตามองว่าพร้อมจะเลือกข้างหรือไม่ เราต้องเข้าใจครับ ว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่การค้าขาย แต่มันคือการคุมพลังงานแห่งศตวรรษเพราะทุกแบตเตอรี่ แม่เหล็กหรือดาวเทียมในโลก ล้วนมีแร่แรร์เอิร์ธอยู่ในนั้น ใครคุมแร่ได้ คนนั้นคุมเทคโนโลยี ใครคุมเทคโนโลยีได้ คนนั้นคุมโลก นี่คือเหตุผลที่ผมเรียกมันว่าสงครามโลหะที่เงียบแต่แรงกว่าระเบิด จีนถือกุญแจโลกไว้ในมือ อเมริกาพยายามงัดประตูด้วยข้อตกลงใหม่ และอาเซียนคือบานประตูที่ทั้งสองฝ่ายกำลังแย่งกันเปิด คำถามคือ เราคนไทยจะยืนอยู่ตรงไหนของเกมนี้ จะเป็นผู้รับเงื่อนไข หรือจะเป็นเจ้าของทรัพยากรของตัวเอง จะปล่อยให้มหาอำนาจมาเจรจาแทนเรา หรือเราจะลุกขึ้นกำหนดอนาคตของตัวเอง โลกกำลังหมุนเร็วมาก แต่ถ้าเราเข้าใจว่าแร่คืออำนาจใหม่ เราจะไม่ตกขบวนประวัติศาสตร์อีกต่อไป และในตอนหน้าเราจะเจาะลึกกันเลยนะครับ ว่าประเทศไทยมีแร่แรร์เอิร์ธอยู่ตรงไหนบ้าง และทำไม 10 จังหวัดทางตะวันตกของเรา ถึงกลายเป็นเส้นทองคำใหม่ของอาเซียน ติดตามให้ดีเพราะนี่คือของจริง ไม่ใช่ข่าวรุ่มแต่คือแผนยุทธศาสตร์ระดับโลก
วันนี้เราจะพูดกันแบบตรงๆเลยครับ ประเทศไทยกำลังกลายเป็นแผ่นดินหายากที่โลกกำลังมองหา เพราะใต้พื้นดินของเรามีของที่เรียกว่า Rare Earth แร่ที่ไม่ได้หายาก เพราะไม่มี แต่หายากเพราะใครๆก็อยากได้ ใช่ครับ ข่าวนี้มันใหญ่กว่าที่คนทั่วไปคิด เพราะข้อมูลล่าสุดจากกรมทรัพยากรธรณีปี 2566 ยืนยันว่าร้อยละ 19 ของพื้นที่ประเทศไทย มีทรัพยากรแร่สำคัญกว่า 40 ชนิด และในจำนวนนั้นมีแร่แรร์เอิร์ธซ่อนอยู่ใน 10 จังหวัดทางตะวันตก ตั้งแต่เหนือจรดใต้ เชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุทัยธานี กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และสุราษฎร์ธานี พูดง่ายๆ คือแนวตะวันตกของไทย คือเส้นทองคำใหม่ของเอเชีย แนวพลังงานอนาคตที่กำลังกลายเป็นยุทธศาสตร์โลก นักวิจัยเรียกมันว่า Rare Earth Belt of Thailand แต่ผมจะพูดให้เข้าใจง่าย มันคือเส้นเลือดแห่งอนาคตที่หล่อเลี้ยงเทคโนโลยีทั้งโลก ลองคิดดูสิครับ จากแผ่นดินที่เรายืนอยู่ อาจจะมีโลหะที่ใช้สร้างชิปคอมพิวเตอร์ แม่เหล็กไฟฟ้า หรือแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า แร่ที่บริษัทระดับโลกอย่างเทสลา Apple และ Lockheed Martin ต้องการใช้ และตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่ามันอยู่ในไทย
ตอนนี้มหาอำนาจเริ่มขยับเข้ามาแบบเงียบๆ สหรัฐส่งทีมสำรวจแร่ร่วมกับประเทศอาเซียน จีนเองก็ขยายการลงทุนในเหมืองของลาวและพม่า เพราะรู้ดีว่าทรัพยากรใต้พื้นดินไทยเชื่อมโยงกับภูเขาเดียวกัน ใครคลุมพื้นที่ตรงนี้ได้ คนนั้นคลุมอาเซียนทั้งแนว และเราล่ะครับ เรารู้หรือยังว่าเรามีอะไรอยู่ในมือ หรือเรากำลังจะปล่อยให้คนอื่นมาบอกเราว่า ของในดินของเราควรขายเท่าไหร่ นี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ทางผ่านอีกต่อไป แต่กำลังเป็นจุดยุทธศาสตร์แห่งทรัพยากร เกมนี้ไม่ใช่เรื่องของเหมือง แต่คือเรื่องของอนาคตชาติ แต่คำถามคือเราพร้อมไหม พร้อมจะขุด พร้อมจะจัดการ พร้อมจะสร้างอุตสาหกรรมต่อยอดเองหรือยัง เพราะการขุดแร่แล้วส่งออกมันคือเส้นทางเดิม เราขายวัตถุดิบราคาถูก แล้วซื้อนวัตกรรมกลับมาแพงกว่า100 เท่า มันคือกับดักของประเทศโลกที่ 3 ที่ไม่เคยออกจากวงจรนี้ได้เลย แต่ถ้าไทยเลือกเดินอีกทาง ตั้งโรงแยกธาตุแปรรูปและต่อยอดเป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เราจะไม่ใช่แค่ผู้ขายแร่ แต่เป็นเจ้าของพลังอุตสาหกรรมใหม่ เราจะสร้างงาน สร้างโรงงาน และยกระดับเศรษฐกิจชนบทได้พร้อมกัน เพราะแหล่งแร่อยู่ในจังหวัดที่เป็นฐานของชาวบ้านเราโดยตรง ลองจินตนาการดูสิครับ เหมืองที่ยั่งยืน โรงงานผลิตแม่เหล็กถาวร โรงงานแบตเตอรี่ และศูนย์นวัตกรรมในภาคตะวันตกของไทย พลังงานสะอาดเกิดขึ้นที่บ้านเรา ไม่ใช่แค่ในหนังโฆษณา แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รู้ว่าเกมกำลังเริ่ม เพราะตอนนี้มหาอำนาจเริ่มต่อสายหากันแล้ว สหรัฐส่งข้อตกลงพัฒนาอย่างยั่งยืน จีนเองเสนอเงินลงทุนและเทคโนโลยี แต่ทุกข้อเสนอมีราคา ราคาของทรัพยากร และราคาของอำนาจต่อรอง ไทยอยู่ตรงกลางสมรภูมิที่ทั้งสองข้างต้องการ และถ้าเราไม่วางหมากเอง เราจะถูกใช้เป็นหมากในเกมของคนอื่น นี่คือเวลาที่คนไทยต้องตื่นครับ ต้องเข้าใจว่าแร่แรร์เอิร์ธไม่ใช่แค่ของใต้ดิน แต่มันคือรหัสพลังงานแห่งชาติ ใครเข้าใจมันคือโอกาส ใครมองข้ามมันคือการสูญเสีย ในตอนหน้าผมจะพาไปดูว่าแร่แรร์เอิร์ธไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันคือยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติ ใครคลุมแร่ได้คลุมอาวุธได้ ใครคุมอาวุธได้คลุมโลกได้ และถ้าไทยอยากยืนในโลกใหม่ เราต้องเข้าใจว่าแร่คืออำนาจใหม่ของชาติ ติดตามตอนสุดท้ายครับ ตอนที่เราจะพูดกันตรงๆว่า ไทยจะเป็นผู้เล่น หรือจะเป็นแค่สนามของมหาอำนาจ
วันนี้คือบทสรุปของซีรีส์ Rare Earth เรื่องราวของแร่ที่ดูเหมือนเศษดิน แต่กำลังกลายเป็นอาวุธลับของโลกยุคใหม่ แร่แรร์เอิร์ธมันไม่ใช่เรื่องของเหมือง มันคือเรื่องของอำนาจ มันคือพลังที่ขับเคลื่อนสมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า ดาวเทียม ไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ และวันนี้ผมจะพูดให้ชัดเลยครับ ใครคุมแร่ได้ คนนั้นคุมโลก จีนรู้เรื่องนี้มานานแล้ว จีนก็ค่อยกินตลาดแร่เอิร์ธทั้งโลก เริ่มตั้งแต่ช่วงที่ประเทศอื่นยังไม่เห็นค่ามัน จีนไม่เพียงขุดแร่แต่สร้างห่วงโซ่อุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ผลคือวันนี้ทั้งโลกต้องพึ่งจีน แม้แต่สหรัฐก็หนีไม่พ้น รถไฟฟ้าในอเมริกาใช้แม่เหล็กจากจีน ระบบเรดาร์ของยุโรปก็ใช้โลหะที่จีนส่งออก และตอนนี้จีนเริ่มจำกัดการขาย นี่คือการประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า ใครอยากได้ต้องเจรจาในเกมของเรา สหรัฐจึงต้องตอบโต้ด้วยการสร้างแนวร่วมใหม่ เริ่มตั้งแต่แคนาดา ออสเตรเลีย ไปจนถึงอาเซียน และตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แผ่นดินที่มีแร่ แผ่นดินที่อยู่กลางภูมิรัฐศาสตร์ คือหมากทองของสงครามเงานี้ คำถามคือ เราจะยอมให้ใครมากำหนดอนาคตของทรัพยากรเราไหม เราจะยอมให้ต่างชาติมาขุด แล้วบอกเราว่านี่คือการพัฒนาหรือเปล่า เราจะเป็นเจ้าของพลังงานของตัวเอง หรือจะปล่อยให้คนอื่นมาคุมรีโมทชาติเราอีกครั้ง ไทยมีแร่มีพลังงาน มีภูมิประเทศเชิงยุทธศาสตร์ แต่สิ่งที่เรายังขาดคือการตื่นรู้เชิงระบบ เรายังคิดว่าเรื่องแร่คือเรื่องของนักธรณีวิทยา แต่ในโลกนี้แร่คือเรื่องของความมั่นคง ความยั่งยืน และอธิปไตย ลองคิดดูครับ แร่แรร์เอิร์ธสามารถสร้างแม่เหล็กที่ใช้ในขีปนาวุธ ใช้ในระบบนำทางดาวเทียม ใช้ในเครื่องสแกน MRI และเทคโนโลยีทางการแพทย์ มันคือโลหะที่อยู่ทั้งในการรักษาชีวิต และการทำลายชีวิต ขึ้นอยู่กับว่าใครถือมันไว้ในมือ ถ้าเรามีแต่เหมืองแต่ไม่มีโรงงาน เราจะกลายเป็นแค่แหล่งวัตถุดิบราคาถูก แต่ถ้าเรามีระบบนิเวศอุตสาหกรรมของตัวเอง เราจะกลายเป็นผู้เล่นในเกมโลกที่ใครก็ประมาทไม่ได้ สิ่งที่ไทยต้องทำตอนนี้คือ มองแร่เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงทรัพยากรทางเศรษฐกิจ เราต้องสร้างระบบการจัดการที่โปร่งใส ปลอดคอร์รัปชัน ให้ชุมชนได้ส่วนแบ่ง และให้ประเทศได้มูลค่าเพิ่ม นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาล แต่มันคือเรื่องของทุกคนในชาติ เราต้องกล้าพูดว่า ประเทศไทยจะไม่ขายอนาคตของตัวเองอีกต่อไป เราจะไม่ยอมให้แร่ในดินของเราถูกขุดไปสร้างอำนาจให้คนอื่น เราจะสร้างอำนาจของเราเอง จากแร่ จากความรู้ จากความร่วมมือ และนี่คือสิ่งที่โลกกำลังจับตา โลกไม่ได้อยากได้แร่ของเราเท่านั้น แต่โลกอยากเห็นว่าไทยจะลุกขึ้นหรือก้มลง เรามีทางเลือกอยู่ 2 ทางครับ 1. เป็นผู้เล่นในเกมโลกใหม่ 2. เป็นสนามให้คนอื่นมาเล่น เลือกเองได้เลยครับ เพราะว่าผืนแผ่นดินนี้คือของเรา พลังงานในดินคือของเรา และอนาคตของประเทศนี้ก็อยู่ในมือของเราเอง พี่น้องครับ โลกกำลังเข้าสู่สงครามใหม่ สงครามของข้อมูล พลังงาน และทรัพยากร ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะว่าสิ่งที่โลกต้องการกำลังอยู่ใต้เท้าของเราเอง อย่าให้ลูกหลานรุ่นต่อไปต้องถามว่าทำไมเราถึงขายของมีค่าให้คนอื่น แล้วซื้ออนาคตกลับมาไม่ได้ เพราะคำถามนั้นมันจะกลายเป็นประโยคที่เจ็บที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยจำไว้นะครับ ทองคำคืออดีต น้ำมันคือศตวรรษที่ก่อน แต่แร่แรร์เอิร์ธคืออำนาจของศตวรรษนี้ และถ้าไทยลุกขึ้นได้จริง เราจะไม่ใช่เพียงผู้ถือแร่เท่านั้น แต่จะเป็นผู้ถืออำนาจแห่งอนาคต